หลังจากเรากำหนดสินค้าประเภทที่มีสต็อกหรือมีตัวตนเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะมาต่อกันในเรื่องของสินค้าที่เป็นงานบริการกันค่ะ เพราะว่าสำหรับในบางธุรกิจที่เป็นการให้บริการ ก็จะต้องมีการตั้งรหัสสินค้าเข้าไปก่อนนะคะ ถึงจะสามารถใช้เปิดบิลได้ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งซื้อหรือว่าฝั่งขายเองก็ตาม เมนูที่เราใช้ในการทำงานค่ะ ให้ทุกท่านคลิกเข้าไปที่เมนูสินค้า เลือกหัวข้อที่ 4 นะคะ รายละเอียดสินค้าบริการค่ะ เข้ามาแล้วให้คลิกที่คำสั่งเพิ่มข้อมูล รหัสค่ะ ตรงนี้เราจะใช้รูปแบบเดียวกับสินค้าทั่วไปนะคะ ก็คือจากค่าเริ่มระบบที่เรากำหนดเอาไว้นั่นเอง ในส่วนนี้ขออนุญาตยกตัวอย่างค่ะ เป็น 4100002 บาร์โค้ดนะคะ ไม่มี Enter ผ่าน ชื่อไทยค่ะ เป็นการกำหนดรายละเอียดของบริการตัวนี้นั่นเองนะคะ ว่าตอนที่ปรากฏในหน้าบิลเนี่ย เราต้องการให้แสดงเป็นอะไร ในส่วนนี้ขอยกตัวอย่างเป็นรายได้จากงานบริการค่ะ ชื่อภาษาอังกฤษถ้ามีเรากรอกเข้าไปนะคะ ตรงนี้ไม่มีค่ะ Enter ผ่าน หมวดสินค้าเราคลิกแว่นขยายด้านหลังค่ะ เพื่อเลือกหมวดสินค้าจากเดิมที่เรามีการกำหนดเอาไว้นะคะ ในส่วนนี้ของเราเป็นงานบริการค่ะ เพราะฉะนั้นให้เลือกที่สินค้าบริการ คลิกตกลง หน่วยนับคลิกแว่นขยายด้านหลังได้เหมือนกันค่ะ เป็นการเลือกนั่นเองนะคะ ว่าเวลาที่คุณดึงสินค้าบริการตัวนี้ไปเปิดบิลค่ะ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งซื้อหรือฝั่งขายก็ตาม ต้องการให้แสดงหน่วยนับเป็นอะไร บางธุรกิจเป็นเที่ยว บางธุรกิจเป็นครั้ง อันนี้แล้วแต่นะคะ วิธีการประยุกต์นั่นเอง ในส่วนนี้ขออนุญาตเลือกเป็นครั้งค่ะ ตอบตกลง ถัดมาหมายเหตุค่ะ ถ้าต้องการจะเมมโมข้อความอะไรเพิ่มเติมที่เกี่ยวข้องกับงานบริการตัวนี้ เราก็สามารถกรอกเข้าไปได้นะคะ แต่ถ้าไม่มีก็ปล่อยว่างค่ะ คลิกถัดมาในเรื่องของประเภท VAT จะเหมือนกับสินค้าทั่วไปเลยนะคะ สามารถเลือกได้ก็คือไม่ระบุอัตราปกติและได้รับยกเว้น VAT ในส่วนนี้ขอกำหนดเป็นอัตราปกติค่ะ สินค้าบริการเองก็สามารถกำหนดราคาขายได้นะคะ เหมือนกับสินค้าทั่วไปเลย ได้ 5 ราคาด้วยกัน ในส่วนนี้เราขออนุญาตปล่อยว่างนะคะ มาต่อที่กรอบสีฟ้ากันค่ะ ด้านล่างตัวแรกเลยก็คือเรื่องของบัญชีรายได้ ด้านหลังมีแว่นขยายนะคะ คลิกเพื่อให้โปรแกรมดึงผังบัญชีขึ้นมาให้เราเลือกค่ะ ความหมายของบัญชีรายได้นะคะ โปรแกรมจะนำไปใช้ณขณะที่เรานำสินค้าบริการตัวนี้ไปเปิดบิลขายค่ะ ว่าหลังจากที่เซฟข้อมูลเรียบร้อยแล้วเนี่ย คุณต้องการให้โปรแกรมบันทึกบัญชีเป็นรายได้อะไร ส่วนใหญ่ก็จะเป็นหมวด 4 นะคะ สามารถใช้การค้นหาได้โดยการพิมพ์เลข 4 แล้ว Enter ค่ะ ในส่วนนี้ขออนุญาตเลือกเป็นรายได้จากการให้บริการ คลิกตกลง บัญชีรับคืนค่ะ ตรงนี้เราจะปล่อยว่างไว้ก็ได้นะคะ หรือถ้าเกิดเรากำหนดไว้ โปรแกรมจะนำไปใช้ในขณะที่เรานำสินค้าบริการตัวนี้ไปเปิดใบลดหนี้ทับรับคืน แต่ถ้าเกิดปล่อยว่างค่ะ โปรแกรมจะมองจากค่าเริ่มระบบที่กำหนดเอาไว้ตั้งแต่ต้นเป็นตัวลงบัญชีให้ ในส่วนนี้ขออนุญาตปล่อยว่างค่ะ คลิกถัดมาค่ะ ต้นทุนบริการต่อหน่วย อันนี้จะใช้ในกรณีที่เป็นงานบริการนะคะ แล้วคุณต้องการให้โปรแกรมเนี่ยมีการบันทึกเกี่ยวกับค่าใช้จ่าย หรือว่าค่าแรงที่เกิดขึ้นของสินค้าบริการตัวนี้ด้วยนั่นเอง ถ้าต้องการให้โปรแกรมบันทึกบัญชีที่เกี่ยวข้องกับต้นทุนบริการให้นะคะ คุณต้องกำหนดจำนวนหรือว่ามูลค่าบริการต่อหน่วยเข้าไป หลังจากกำหนดเรียบร้อยค่ะ ก็ต้องมากำหนดต่อที่ด้านล่างด้วยนะคะ ว่าต้องการให้โปรแกรมลงบัญชีโดยเดบิตและเครดิตอะไรนั่นเอง แต่ถ้าเกิดไม่ต้องการให้โปรแกรมบันทึกบัญชีที่เกี่ยวข้องกับต้นทุนบริการ คุณก็สามารถระบุต้นทุนบริการเป็นศูนย์ได้เลย ส่วนถัดมานะคะ ตรงคำว่าเดบิตบัญชีต้นทุนบริการ นอกเหนือจากการใช้บันทึกคู่ต้นทุนแล้ว ยังสามารถนำไปใช้บันทึกทางฝั่งซื้อได้ด้วย กรณีที่คุณนำสินค้าบริการรหัสนี้ไปเปิดบิลทางด้านซื้อค่ะ โปรแกรมก็จะมามองในบรรทัดนี้นะคะ ก็คือเดบิตบัญชีต้นทุนบริการตัวนี้ไปลงบัญชีฝั่งซื้อนั่นเอง ว่าต้องการให้เดบิตเป็นบัญชีค่าใช้จ่ายอะไร เพราะฉะนั้นถ้าเกิดสินค้าบริการตัวนี้นะคะ เราตั้งขึ้นมาเพื่อใช้ทั้งฝั่งซื้อและฝั่งขาย ทางผู้ใช้งานต้องกำหนดเลขที่บัญชี 2 จุดค่ะ จุดแรกคือบัญชีรายได้ ใช้สำหรับขายค่ะ และจุดที่ 2 คือเดบิตบัญชีต้นทุนบริการด้านล่าง ใช้สำหรับฝั่งซื้อ แต่ถ้าเกิดในทางกลับกัน สินค้าบริการตัวนี้เราบอกว่าใช้เฉพาะฝั่งขายอย่างเดียว ด้านล่างฝั่งที่เป็นเดบิตตรงนี้เราสามารถปล่อยว่างได้เลย เมื่อกำหนดค่าเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้คลิกที่แผ่นดิสด้านบนค่ะ เพื่อทำการเซฟข้อมูล กรุณายืนยันเพื่อบันทึกตอบตกลง โปรแกรมจะอยู่ในสถานะพร้อมให้คุณเพิ่มรหัสสินค้าบริการตัวถัดไปถ้ามีค่ะ ในส่วนนี้ขออนุญาตยกตัวอย่างแค่รหัสเดียว คลิกคำสั่งยกเลิกการทำงาน เจอคำสั่งสุดท้ายเหมือนเดิมค่ะ ONEW สามารถเปลี่ยนรหัสสินค้าบริการตัวนี้ได้นะคะ ถึงแม้ว่าคุณจะนำสินค้าบริการตัวนี้ไปเปิดเอกสารต่างๆ แล้วก็ตาม หลังจากเราทำการคีย์รายละเอียดสินค้าบริการเรียบร้อยแล้ว ให้คลิกที่กากบาทมุมขวาด้านบน เพื่อปิดหน้าจอของสินค้าบริการ